สวัสดีค่ะ นี่เรามาทอดกุนเชียงนะคะ นี่ กุนเชียงสูตรหมูล้วนนะคะ ของบ้านอินดี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเป็นแม่บ้านยุคใหม่เนาะเราจะต้องทอดด้วยเขาเรียกว่าอะไรหม้อทอดไฟฟ้า เราต้องทอดด้วยหม้อทอดไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ใช้อุณหภูมิ 120 องศานะคะ อ๋อ อุณหภูมิ 120 องศานะคะ นี่ กุนเชียงสูตรหมูล้วนบ้านอินดี้นะคะ เป็นกุนเชียงขนาด 250 กรัมนะคะ แล้วก็ไม่ใส่แป้งนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ดินประสิว แล้วก็ไม่ใส่สีผสมอาหาร ตัวนี้จะเป็นสูตรหมูล้วนนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสูตรหมูล้วนนะคะ นี่ สูตรหมูล้วนๆนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปในหม้อเลย ตัวนี้เก็บได้นาน 3 เดือนนะคะคุณลูกค้า ถ้าเกิดเก็บอุณหภูมิข้างนอกอะคือ 3 เดือน แต่ว่าถ้าเกิดเก็บในอุณหภูมิในตู้เย็นเนี่ย อยู่ได้นาน 6 เดือนนะคะ นี่ ตัวนี้ไม่มีแป้งนะคะ แม่ค้าใช้อุณหภูมิ120 องศานะคะ แล้วก็ใช้ไฟ 120 องศา แล้วก็ใช้ถ้าต้องการให้กรอบก็ใช้ประมาณ 10 นาที แต่ว่าถ้าอยากจะให้แบบกรอบๆนุ่มๆเลยก็ประมาณ 5 นาทีนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้เราแม่ค้ากำลังทอดแล้วนะคะ ใช้ความร้อน 120 องศานะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาของเขาเนี่ย คือแม่ค้าชอบทานกรอบนะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมด 10 นาทีนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ย สามารถกดสั่งซื้อแม่ค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ ตัวนี้ขนาด 250 กรัมนะคะ 120 บาทนะคะคุณลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 แพ็คขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย ถ้าสนใจยังไงทักกดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จออกมาแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าส่งรูปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย